มาแก ลาบเกี๊ยวหมูกรอบ ข้าวน้อยหนึ่งจานเลิศ มาแก เราก็ปรุงกันก่อนเลย เราก็จะปรุงกันก่อนเลยเนาะ เริ่มจาก กระทะนี่คือกระทะที่เราคั่วหมูกรอบเอาไว้นะแก เริ่มจากก็คือใส่น้ำปลา หนึ่งช้อนเนาะน้ำปลาหนึ่งช้อน น้ำมะนาว หนึ่งช้อนก่อนเนาะ แล้วก็น้ำตาลนิดนึง ใครไม่ใส่ก็ได้นะแต่ฉันใส่นิดนึง เสร็จแล้วก็ ใส่พริกลงไปหน่อยนึง ใส่พริกนิดนึงเนาะ ใส่พริกนิดนึง ก็ใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่ต้องคั่วเองนะ มันถึงจะหอมถึงจะอร่อย ใส่ไปนิดนึง แล้วคนให้เข้ากันแก คนให้เข้ากัน หอมมากนะ ตอนนี้คือหอมมาก คนให้เข้ากัน เลิศเลยแก ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ก็ใส่เกี๊ยวไป ใส่หมูกรอบลงไป แล้วก็คลุกให้เข้ากันเลยแก คลุกให้เข้ากัน คลุกให้เข้ากัน โอ้ย มันคือเลิศมากอะแก บอกเลย แล้วก็ใส่หอมแขก ต้นหอมผักชี แล้วก็ ผักชีใบเลื่อย ใส่ลงไป แล้วก็คลุกให้เข้ากันเลยแก คลุกให้เข้ากัน น่ากินมาก บอกเลย ดูสิ ดูสีสิ น่ากินมากแก มันเลิศ แบบนี้เลย ฉ่ำๆ ฉ่ำๆ ฉ่ำมากแก ไปแก ไปเสิร์ฟกันเลย มาแก เสิร์ฟ เสิร์ฟเลย น่ากินมาก เมนูนี้คือเมนูที่แปลกใหม่ แต่อร่อยมาก บอกเลย บอกเลยว่าเลิศ บอกเลยว่าปังมาก ทุกคนต้องไปลองนะ ฉันบอกเลยว่ามันเลิศ มันปัง ปังจริงๆ เลิศจริง ปังจริง น่ากินมากแก คือมันเป็นอาหารที่ มันเป็นเมนูที่แบบ ทุกคนคิดว่ามันจะเข้ากันหรอ มันจะดีหรอ ก็คือพี่แก้วสั่งนะอันนี้ พี่แก้วสั่ง เพราะว่าพี่แก้วเคยกินไปแล้ว เป็นไงแก น่ากินไหม ให้ดูใกล้ๆเลย น่ากินมากนะ น่ากินมากแก เลิศ ดูดิ โอ้โห คือน่ากินมากจริงว่ะ ต้องทำแบบพี่แก้วแล้ว น่ากินสุดๆอะแก ดูสิ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะ ก็สามารถที่กดบันทึกเอาไว้ในรายการโปรดนะ และถ้าใครอยากให้ทำเมนูอะไร ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะ วันนี้เอาไปให้ลูกค้าเอนจอยก่อนแก เราเจอกันแก เลิศ